คำศัพท์การทำงาน
ยีมานแชท
วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์
ปิดมัด
เป้าหมาย เป้าหมาย
စီမံခန့်ခွဲမှု
การวางแผน การวางแผน
လုံခြုံရေး
ความปลอดภัย ความปลอดภัย
အရည်အသွေး
คุณภาพ คุณภาพ
ကုန်ကျစရိတ်
ต้นทุน ต้นทุน
ကုန်ပစ္စည်းပို့ခြင်း
การส่งสินค้า การส่งสินค้า
ကိုယ်ကျင့်တရား
ขวัญและกำลังใจ ขวัญและกำลังใจ
ပတ်ဝန်းကျင်
สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม
ขอบคุณมากครับ အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။